ครับสำหรับคลิปวันนี้นะฮะจะเป็น คลิปพิเศษนะฮะแต่ว่าผมจะแบ่งเป็น2ช่วงนะครับ ช่วงที่เป็นวิเคราะห์เจาะลึกนะฮะที่ตรงนี้ต้องบอกก่อนว่า จะรับฟังได้เฉพาะสมาชิกพิเศษเท่านั้นนะครับในส่วนของที่เป็นวิเคราะห์เจาะลึกเทคนิคในการเจรจาอะไรต่างๆนานานะครับจะอยู่ มันจะมีหนึ่งในช่วงในคลิปนี่แหละผมจะตัดออก <laughs> ต้องขออภัยเพื่อนๆด้วยแล้วกันนะ สำหรับคนที่นะฮะ ไม่ได้เป็นสมาชิกพิเศษก็จะได้รับฟังคลิปนี้แหละนะครับแต่ว่าเนื้อหาสาระโดยรวมก็คือครอบคลุมแหละพอเข้าใจได้แหละนะครับแต่ว่าจะเป็นวิเคราะห์เจาะลึกนี่จะเป็นเฉพาะสมาชิกพิเศษที่ได้ฟังนะครับเดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับวันนี้ผมกำลังจะเดินทางไปที่ ที่ดินนะฮะที่ดินสำนักงานที่ดินนะเพื่อที่จะ ไป ทำนิติกรรมซื้อขายนะครับผมไม่ได้เป็นนายหน้านะวันนี้จะไปดูแลนะลูกค้าแต่ว่าตอนเช้าเนี่ยทีมงานไปละผมขับรถตามไปทีหลังนะครับก็ เดี๋ยวไปดูกันว่าจะเกิดอะไรกันขึ้นบ้างนะครับ สวัสดีครับตอนนี้ผมอยู่ที่หน้าสำนักงานที่ดิน แห่งหนึ่งนะครับในจังหวัดปริมณฑลนะฮะติดกับกรุงเทพนะครับ วันนี้นะครับลูกค้าผมนะครับก็ มาขาย ทรัพย์นะฮะหนึ่งแปลงนะครับ แต่ว่าภารกิจวันนี้จริงๆเนี่ยที่จะเล่าให้เพื่อนๆฟังเนี่ย ไม่ใช่ว่าขายทรัพย์แล้วเอามาถ่ายคลิปให้ดูนะ คือการขายทรัพย์ของลูกค้าผมรายนี้ฮะลูกค้าก็ขายของเขาเองนะครับ แต่ประเด็นของเคสวันนี้ก็คือว่า เดิมเนี่ยนะครับลูกค้าเนี่ยนะครับเขาก็ได้คุยกับผมมาสักระยะหนึ่ง นะครับแล้วก็ พี่เขาทำธุรกิจนะใหญ่โตนะแต่ว่า ด้วยโควิดเนี่ย ก็เริ่มรู้สึกว่าเหนื่อยล้าเหลือเกินนะฮะก็ บอกว่าเฮ้ยคุณอู๋มาช่วยดูนะฮะ ด้านการเงิน ประสานงานแบงค์ให้พี่หน่อยนะครับ ก็ เรียกใช้บริการบริษัท Antonio นะครับเคสนี้นะครับปัญหาก็คือว่า พี่เขามีหนี้อยู่หลายสถาบันนะครับหลายสถาบันการเงินแต่ว่าเริ่มตึงๆนะครับ มีบางตัวอาจจะเสียนะครับ แล้วก็ประเด็นก็คือว่า มีหลักประกันบางแปลงเนี่ยนะครับที่ เป็นหนี้อยู่กับธนาคารนะครับแต่ว่า เพื่อนๆเคยเป็นไหมมีหนี้อยู่หลายวงเงินนะครับแต่บางวงเงินเนี่ยไม่มีหลักประกันบางวงเงินมีหลักประกันแต่เป็นธนาคารเดียวกันนะเช่นคุณมีหนี้อยู่1ธนาคารเป็นหนี้เงินกู้ทั้งหมด3วงเงิน2วงเงินเป็นหนี้ที่ไม่มีหลักประกันอีก1วงเงินเป็นหนี้มีหลักประกัน นะครับกรณีแบบนี้ก็คล้ายๆกันนะครับ ที่ผ่านมาเนี่ย ที่ดินที่เป็นหลักประกันที่ค้ำประกันอยู่เนี่ยพี่เขาขายได้แล้วนะครับแล้วก็ เจรจาหนี้กับแบงค์ว่าจะ ขอขายเพื่อมาชำระหนี้คืนธนาคาร ปรากฏว่าธนาคารไม่ยอมมี2วงเงินนะฮะ วงเงินหนึ่งมีหลักประกันวงเงินหนึ่งไม่มีหลักประกัน แต่ธนาคารบอกว่าถ้าจะเอาตัวหลักประกันตัวนี้ออก ต้องเคลียร์ทั้ง2วงเงินนะซึ่งผมบอกว่ามันไม่เกี่ยวนะครับมันไม่เกี่ยวเลย นะพี่เขาก็คุยมานานเยอะนานมากเลยนานเลยแหละนานนะปรากฏว่าก็ไม่จบนะฮะก็ มาให้ทางบริษัทผมดูแลให้แต่ว่าต้องบอกก่อนว่าบริษัทผมดูแลให้ทั้งพอร์ตรวมนะฮะไม่ใช่เฉพาะไอ้หนี้ ก้อนที่ว่านี้เท่านั้นนะฮะดูพอร์ตรวมทั้งหมดของพี่เขาพี่เขาเป็น ธุรกิจนะผู้ประกอบการ SME ค่อนข้างใหญ่นะถือว่าเป็นรายที่ค่อนข้างใหญ่ ก็ใช้เวลาน่าจะประมาณ2เดือนนะฮะจบเรียบร้อยนะครับธนาคาร ยินดีและยอมให้นะไถ่ถอนหลักประกันออกแล้วก็ใช้หนี้แค่เฉพาะหนี้ก้อนนั้นก้อนเดียวอีกก้อนหนึ่งก็ไม่เกี่ยวกัน นะคนละก้อนนะครับเพราะฉะนั้นก็สุดท้ายก็คือมีหนี้2ก้อน ก้อนหนึ่งไม่มีหลักประกันอีกก้อนหนึ่งมีหลักประกันนะตอนนี้นะครับก็เจรจาเรียบร้อยแต่เดิมเนี่ยคือพูดง่ายๆคือ มึงเอาเงินมาทั้งหมดอะแล้วมึงก็เอาหลักประกันไปนะครับ แต่ตอนนี้ไม่เกี่ยวนะก็คือหลักประกัน ค้ำประกันวงเงินไหนก็ปิดหนี้เฉพาะวงเงินนั้นอีกวงเงินหนึ่งก็ยังปิดก็ยังเป็นหนี้ธนาคารอยู่เหมือนเดิมนะครับวันนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะฮะ happy ไปนะครับวันนี้ก็ มาดูบรรยากาศนะครับในส่วนของ ที่ดินนะฮะ แห่งหนึ่งนะฮะ ในจังหวัดปริมณฑลในกรุงเทพนะครับ วันนี้ผมมาเนี่ยพี่เขาก็ทำธุระเสร็จเรียบร้อยแล้วแหละ ผมมาเป็นพระเอกตอนสุดท้ายทุกทีแล้ว <laughs> แต่ว่าเราก็มีทีมงาน มาดูแลตั้งแต่เช้าแล้วนะฮะแต่ว่าผมเองเนี่ย มาที่หลังนะฮะ การจะมาทำ นิติกรรมที่กรมที่ดินในยุคนี้ได้นะฮะต้องจองนะฮะ สำหรับเคสนี้จองกันมาประมาณเกือบ2อาทิตย์นะฮะต้องจองคิวนะเขาจะจำกัด ธุรกรรมในการทำนะฮะต้องจองคิว ก็เดี๋ยว ผมจะเล่าขั้นตอนต่างๆให้ฟังละเอียดอีกทีหนึ่ง นะครับตอนนี้ถ่ายบรรยากาศให้ดูก่อนนะ เงียบ คนน้อยนะฮะเพราะว่าต้องจองคิว คือแบบ walk in ไม่ได้นะฮะ walk in ไม่ได้เลย อ่ะทีนี้สำหรับเพื่อนๆที่เป็นสมาชิกพิเศษนะเดี๋ยวเรามาฟังกันนะฮะเนื้อหาก็ เรื่องราวมันเป็นอย่างไรนะจะเล่าให้ฟังแบบนี้นะครับ ลูกค้าผมรายนี้นะฮะแกก็มีหนี้อยู่ค่อนข้างเยอะนะครับหลากหลายสถาบันการเงินนะครับแต่ว่า ธุรกิจแกถามว่ายังไปได้อยู่ไหมก็ยังไปได้อยู่แต่ว่าเหนื่อยนะเหนื่อยทุกคนเหนื่อยแล้วล่ะครับชั่วโมงนี้นะในช่วงโควิดนะเหนื่อยทุกคนแหละ ทีนี้มันจะมีหนี้อยู่ตัวหนึ่งนะฮะต้อง อธิบายอย่างนี้ว่า แบงค์อยู่แบงค์หนึ่งแล้วกันผมไม่ บอกจำนวนตัวเลขแล้วก็ไม่บอกสถาบันการเงินแล้วกันนะฮะ ลูกค้าเนี่ยมีหนี้อยู่2ส่วนนะครับส่วนแรกเนี่ยนะฮะคือหนี้ที่เป็น อ่ะนะครับสำหรับช่วงนี้ ทั้งสมาชิกพิเศษและสมาชิกที่ไม่พิเศษ นะ ก็จะได้ฟังนะครับเมื่อกี้ใครที่เป็นสมาชิกพิเศษได้ฟังช่วงหนึ่งแต่เพื่อนๆที่ไม่ใช่เป็นสมาชิกพิเศษเนี่ยไม่ได้ฟังช่วงนั้นนะแต่มาได้ฟังช่วงท้ายก่อนที่ผมจะจบเนี่ยจะเล่าให้ฟังนะสำหรับเคสนี้นะครับสมาชิกพิเศษได้ฟังกันไปเรียบร้อยแล้วนะครับเคสนี้ก็คือ ลูกค้านะครับเป็นหนี้นะครับธนาคาร นะครับแล้วนะฮะ บ้านหลังนี้ติดจำนองอยู่กับธนาคารหนึ่งนะครับ แล้วมีหนี้อีก เจ้าหนี้หนึ่งคือบัตรเครดิตมาอายัดบ้านหลังนี้นะครับแต่ว่าเนื้อหาสาระมันซับซ้อนซ่อนเงื่อนกว่านั้นซึ่งเพื่อนๆสมาชิกพิเศษได้ฟังกันไปเรียบร้อยแล้ว นะผมเล่าให้ฟังแต่ว่าเพื่อนๆที่ไม่ใช่สมาชิกพิเศษผมไม่ได้เล่าให้ฟังแต่ว่าในหลักการก็คือว่าผมเกริ่นให้ฟังเพื่อนๆสมาชิกพิเศษฟังซ้ำอีกทีแล้วกัน หลักการก็คือว่า นิติกรรมครั้งนี้นะครับลูกค้าผมเนี่ยนะครับเป็นหนี้ธนาคารอยู่2วงเงินหนึ่งเนี่ยไม่มีหลักประกันอีกวงเงินหนึ่งเนี่ยมีหลักประกัน คือที่ดินหรือบ้านหลังเนี้ยที่กำลังจะโอนมาเนี่ย นะครับแล้วที่ผ่านมาเนี่ย จะไถ่ถอนบ้านหลังเนี้ยไม่ได้แบงค์ไม่ยอมแบงค์บอกว่าต้องเอาเงินมาจ่ายทั้งหมดถึงจะยอมนะแต่สรุปสุดท้ายพวกผมไปเจรจากันจนจบและยอมนะสรุปตอนนี้ก็คือว่าที่ดินแปลงนี้ค้ำประกันวงเงินนี้เอาออกได้แต่ลูกค้าก็ยังมีหนี้ค้างอยู่กับธนาคารนี้อยู่เหมือนเดิมอีกก้อนหนึ่ง ซึ่งมันคนละส่วนซึ่งเดิมเนี่ยธนาคารบอกไม่ยอมอันนี้คุยเจรจาจบเรียบร้อยนะครับส่วนประเด็นอีกอันหนึ่งของลูกค้าของผมเคสนี้ก็คือว่า โดนอายัด ที่ดินสิ่งปลูกสร้างคือบ้านหลังนี้โดนอายัดจากเจ้าหนี้รายอื่นเจ้าหนี้บัตรเครดิตมันมาอายัด นะครับเพราะนั้นเนี่ยหลังจากที่คุยกับเจ้าหนี้หลักเรียบร้อยแล้วว่าจะไถ่ถอนกันวันไหนนะเราต้องไปคุยกับเจ้าหนี้ที่มันมาอายัดด้วยคือบัตรเครดิตนะแต่ว่าเคสนี้ไปต่อรองอะไรมันมากมากไม่ได้หรอกเพราะว่ามันเหมือนกับว่ามันล็อกคอบ้านหลังนี้เป็นตัวประกันแล้วเหมือนล็อกคอลูกคุณนะเอามีดจี้คอคุณจี้คอลูกคุณนะคุณมันจะขอ5,000 10,000คุณให้มันไปเถอะคุณไม่ต้องไปต่อรองมัน มันจะขอแสนสองแสนอันนี้ก็ว่าอีกทีว่ามันเยอะไปนะแต่ว่าเคสนี้ไม่ได้ต่อรองอะไรนะครับก็เอาเงินไปตัดหนี้บัตรเครดิตเพื่อให้มันนะให้มันถอนยึดถอนอายัดถอนยึดนั่นแหละ นะครับผมต้องขออภัยผมไม่ใช่ทนายนะแต่มีทีมทนาย เป็นทีมงานผมอยู่แต่ผมไม่ใช่ทนายนะเพราะฉะนั้นคำพูดอาจจะผิดๆถูกๆในส่วนของคำศัพท์ของทางด้านกฎหมายนะ แต่โดยสรุปก็คือว่า เจ้าหนี้บัตรเครดิตเนี่ยพอจ่ายเงินปุ๊บมันก็ถอนอายัด นะครับพอถอนอายัดเสร็จ เราก็จะปลดอายัดเสร็จเรียบร้อยเนี่ยไอ้เจ้าหนี้ที่เป็นเจ้าหนี้หลัก นะของบ้านหลังเนี้ย ก็สามารถที่จะไถ่ถอนให้เราไปขายบ้านให้กับอีกลูกค้าอีกคนอื่นที่มาซื้อบ้านหลังนี้ของเราได้ นะครับก็จบเรียบร้อยนะแต่ต้องบอกก่อนว่าขั้นตอนนะต้องนึกภาพนะเวลาเพื่อนๆสมมุตินะครับคนทั่วไปเนี่ยสมมตินะเป็นหนี้แบงก์กรุงเทพนะเป็นหนี้แบงก์กรุงเทพติดจำนองแบงก์กรุงเทพเวลาไปขายบ้านให้กับคนอื่นเนี่ย นะ ขั้นตอนก็คือว่า จะต้องไถ่ถอนจำนองจากแบงก์กรุงเทพแล้วก็ขายให้กับผู้ซื้อไป นะ ผู้ซื้อก็เอาเงินมาให้แบงก์กรุงเทพ นะสมมติติดหนี้แบงก์กรุงเทพอยู่5ล้านแต่เราขายไป5ล้าน5เขาก็จะเอาเงินมาให้แบงก์กรุงเทพ5ล้านส่วนต่าง5แสนก็จะมาให้เจ้าของบ้านนี่คือขั้นตอนในการ ไถ่ถอนจำนองแล้วก็ขายเป็นเรื่องปกติแต่ว่าเคสนี้นะครับ ที่ดินติดจำนองแบงก์กรุงเทพนะครับแล้วก็โดนอายัดจากบัตรเครดิตตัวอื่นมาอายัดซ้ำเข้าในแบงก์กรุงเทพนะเพราะฉะนั้นมันจะมี2ขั้นตอนคือต้องเอาเงินไปไถ่ถอนอายัดออกไปก่อนคือพูดง่ายๆไถ่ถอนตัวประกัน ไถ่ถอนตัวประกันออกไปก่อนนะ <laughs> คือว่าเอ้ยมึงปลดบัตรเครดิตบอกว่าเอามา 300,000 แล้วเดี๋ยวจะไถ่ถอนอายัดให้นะก็เอาเงินไปให้มัน 300,000 มันก็ ปลดอายัดให้นะที่กรมบังคับคดีนะพอปลดอายัดให้ที่กรมบังคับคดีเสร็จแล้วเนี่ย เราเป็นหนี้แบงก์กรุงเทพอยู่นะครับเราก็ต้องให้ผู้ซื้อเอาเงินมาให้แบงก์กรุงเทพแล้วก็เอาโฉนดไปนะแล้วเราก็ได้เงินส่วนต่างนะแค่นี้เองก็คือจบนะ process อยู่ประมาณนี้แต่ว่าวันนี้จะเล่าให้เพื่อนๆฟังนิดหนึ่งว่า ในการ ถอนยึดเนี่ยนะครับมันต้องมีค่าธรรมเนียมในการถอนยึด นะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังว่าค่าธรรมเนียมในการถอนยึดเนี่ยอย่างไรนะครับ คือเพื่อนๆคนไหนเนี่ยนะครับที่เป็นหนี้นะเป็นหนี้บัตรเครดิตเป็นหนี้สินเชื่อบุคคลทั้งหลายแล้วมีการผ่อนบ้านอยู่นะ เพื่อนๆบอกว่าเฮ้ยบ้านฉันยังผ่อนอยู่มันจะมายึดได้ไงวะ มันมายึดได้นะครับไอ้พวกหนี้บัตรเครดิตสินเชื่อบุคคลทั้งหลายมันมายึดบ้านคุณได้นะพอมันรู้ว่าไอ้บ้านหลังนี้ที่คุณอยู่เนี่ยมันเป็นชื่อคุณแล้วก็ยัง ติดจำนองแบงก์อยู่แล้วยังผ่อนแบงก์อยู่ มันมายึดบ้านหลังนี้ของคุณได้นะครับ ถ้าเกิดหนี้บัตรเครดิตหนี้สินเชื่อบุคคลเหล่านั้นเนี่ยมันฟ้องคุณแล้วมันมีคำพิพากษาแล้วเนี่ยมันสามารถมีอำนาจ มายึดบ้านของคุณได้นะโดยใช้อำนาจผ่านกรมบังคับคดีมายึดทรัพย์บ้านคุณได้นะเพราะฉะนั้นเนี่ย เพื่อนๆคนไหนนะครับที่ผ่อนบ้านอยู่มีบ้านอยู่นะมีผ่อนบ้านอยู่แล้วเป็นหนี้บัตรเครดิตแล้วเป็นหนี้เสียโดนพิพากษาแล้วเจ้าหนี้เหล่านั้นสามารถมายึดบ้านคุณได้นะครับ ต้องเข้าใจตรงนี้ก่อนนะโอเคพอมันมาสืบทรัพย์เจอแล้วว่าบ้านหลังนี้นะครับเป็นของคุณแล้วคุณผ่อนอยู่มันมายึดได้มันไปยึดนะมันไม่ต้องเสียค่าเลยมันเสียค่าธรรมเนียม ในการยึดน่ะแค่ 2,500 นะมันเสียค่าธรรมเนียมในการยึด 2,500 เพื่อยึดทรัพย์บ้านหลังนี้ของคุณ นะแต่กรณีแบบที่ของลูกค้าผมเนี่ยพอโดนยึดทรัพย์เสร็จแล้วต้องเอาเงินไปไถ่ถอนคืนมัน นะต้องเอาเงินไปไถ่ถอนคืนมันนะต้องเสียค่าธรรมเนียมในการถอนยึด 2% นะบวกค่าอากรอีก 0.5 แต่เอาเลขกลมๆมา 2% แล้วกันนะคุณต้องไปเสียค่าไถ่ถอนการยึด 2% ของนะครับมูลค่า ราคาประเมิน ของทรัพย์แปลงนั้น นะแต่ไม่เกินมูลค่าทุนทรัพย์ที่ฟ้อง นะอันนี้เป็นความรู้ที่ให้ไว้นะครับ เป็นยังไงเพื่อนๆงงนะเวลาที่กรมบังคับคดีมายึดบ้านหลังเนี้ยนะครับ ในคำยึดในใบไอ้ยึดเนี่ยนะใบยึดเนี่ยนะครับเขาจะระบุว่าเขาประเมินมูลค่าบ้านหลังนี้มาเท่าไหร่ นะสมมุติว่าบ้านหลังเนี้ยนะครับกรมบังคับคดีมายึดนะประเมินมูลค่ามาที่5ล้านบาท นะครับประเมินมูลค่ามาที่5ล้านบาท นะ แต่ไอคนที่มายึดคือบัตรเครดิต ถูกไหมสมมติคุณเป็นหนี้บัตรเครดิตแค่500,000นะ คุณเป็นหนี้บัตรเครดิตแค่500,000นะแล้วก็ตามคำพิพากษาเขาก็จะคิดย้อนหลังมาว่าตั้งแต่พิพากษามาถึงปัจจุบันเนี่ยจาก 500,000 มันอาจจะกลายเป็น 550,000 นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยวันที่คุณไปถอนยึดเนี่ย นะครับ เขาจะคิดค่าธรรมเนียมในการถอนยึดคุณเขาบอกว่า 2% ของมูลค่าบ้านแต่ไม่เกิน มูลฟ้องคือทุนทรัพย์เขาเรียกว่าไง ไอ้คำพิพากษาในการฟ้องอ่ะนะผมก็พูดคำไม่ถูกนะสรุปหลังนี้ก็คือว่า บ้านหลังนี้ราคาประเมินตามกรมบังคับคดี5ล้านแต่ว่า ตามคำพิพากษาที่คุณต้องใช้หนี้เจ้าหนี้เนี่ยมัน 550,000 เขาก็จะคิดค่าถอนยึดที่ 2% ของ 550,000 ก็คือประมาณ 11,000 บาท นะในส่วนนี้ลูกหนี้ต้องเอาเงินไปจ่ายที่กรมบังคับคดีแล้วก็ ต้องจ่าย2ส่วนนะจ่ายส่วนเจ้าหนี้ก็คือเอาเงินไปใช้หนี้มันแล้วก็ต้องจ่ายค่าธรรมเนียมให้กรมบังคับคดี 2% นะครับของ นะครับ มูลค่าหลักประกันแต่ไม่เกิน ทุนทรัพย์ที่พิพากษาใช้คำนี้แล้วกันที่ต้องใช้หนี้อ่ะ นะอันนี้คือหลักการที่ต้องรู้ไว้นะพอหลังจากนั้นที่ถอนอายัดเสร็จแล้วคุณจะขายบ้านหลังนี้ก็ขายได้ละก็เอาเงินไปคืน เจ้าหนี้หลัก นะแต่ถ้าเกิดบ้านหลังนี้ไม่ได้ติดหนี้ใครก็ไปไถ่ถอนอายัดแล้วก็ขายได้เลย นะเพราะนั้นเนี่ย process นี้ก็จบเรียบร้อยแต่ว่าอย่างที่บอกลูกค้าผมรายนี้มีอะไรซับซ้อนซ่อนเงินมากกว่านั้นเยอะเยอะมาก <laughs> นะแต่ว่าลูกค้าบอกเอ้ย happy ตอนนี้ลูกค้าวันนี้ลูกค้า happy มากนะวันนี้ลูกค้าผม happy มากนะก็ผ่านไปได้ด้วยดีนะครับหมดไปอีกหนึ่งเปลาะนะแต่ผมก็ดูแลลูกค้าอยู่ อีกหลายเจ้าหนี้แหละนะแกมีเยอะ <laughs> แต่ว่าธุรกิจแกยังไปได้อยู่นะแต่ว่ายังสู้อยู่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับประมาณนี้ ครับก็สำหรับคลิปวันนี้นะฮะจบเพียงแค่นี้นะฮะ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะได้รับรู้ข้อมูล ที่ผมสรุปให้แล้วนะครับใครที่มีปัญหา นะกับกรมบังคับคดี ไถ่ถอนถอนยึดนะครับ ก็ สรุปให้เรียบร้อยแล้ว ก็ ขอให้ลูกหนี้ทั้งหลายโชคดีแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ผมไปแล้วครับสวัสดีครับ